สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้ แดง ในมื้อนี้ก็คือ ปู่บุญมี ปู่บุญมีผิดบ่ถูกเพิ่นก็ส่งเข้ามาให้ตลอดเนาะค่ะเนาะเอ้า พ่อพรโทรมา โอ้โห เพิ่นสิบอกหยังเนาะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะพ่อพร
สวัสดีครับ
โอ้ย คิดฮอดอยู่ว่าสิโทรไปหาอยู่กะ ค่านั่นค่านี่
ยากอยู่เนาะเป็นไดซุมื้อสบายดีบ่ครับ
พอดี บอกโรงพยาบาลหัวตะมาได้
เหรอ
สี่ห้ามื้อนี่ล่ะมันก็ ยังบ่ปานใดเสียงยัง บ่มี
อืมมันบ่ดีปานใดติ
เพิ่งจะไข้แหน่
อืม อากาศอากาศร้อนๆจั่งซี้ระวังเด้อ ไปข้างนอกเด้อแดดร้อนโพด
แม่น โอ้ยบ่ได้ไปไส ก็ขึ้นรถ
อืมอันตรายโพดอันตราย แต่ขนาดคนบ่เป็นหยังก็ยังอยู่ยากอยู่ร้อนหลาย
คันไปก็ขึ้นรถไปลง สว่างโลด อ่าคือพ้ออยู่ว่าสิโทรไปหาอยู่ ก็เทิงเมื่อยเทิงยาก
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลมาได้สี่ห้ามื้อ
โอ้ยงวดที่แล้วก็ให้บ่ถูกดอกให้โทรหาเพชรพารวยงวดที่แล้วก็ให้เก้าห้าพุ่นมันออกเก้าแปด
บ่ เออขอแต่ตัววิ่งถูกนั่นน่ะ
ตัววิ่งก็วิ่งเก้าหลักสิบแล้วงวดที่แล้วเนี่ย
ขอแต่ตัววิ่งถูกนั่นนะ
อืมปักเก้าหลักสิบเลยแหละงวดที่แล้วปักหลักสิบเลย
อืม
แต่ว่ามันเก้าแปดมันบ่มักนี่แหละมันไปมักเก้าห้าพุ่น
แม่น
มันเสือกไปอยู่หลักร้อยพุ่นหาบัดนี้โอ้ยมันสิได้เงินเขาหรือซั่นดอก
ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าสิทำคลิปพอดีเปิดมันหัวตะแล้วญาติมาหา ก็เลยหัวตะแล้วงาน
อืมบ่เป็นหยังครับครับ
ว่าสิสรุปหวย ซั้นเดะบัดนี้ คิดไปบัดมาเห็นเบอร์โทรพอดีเลยว่าสิโทรหา
อืม
ค่ะอยู่ดีสำบายอยู่เนาะ
ครับครับครับรู้สึกสบายอยู่
เขาอ้วนขึ้นแล้วบ่
ก็อ้วนอุดมสมบูรณ์ขึ้นคือเก่าแล้วล่ะอ้วนคือเก่าแล้วล่ะ
บ่อือ คือเก่าแล้วแม่นบ่
ครับ
งวดก่อนก็ถูกตัวเดียวนะ ถูกตัวเดียว
ให้หาเก้ามันตัวหนึ่งถึกสองตัวอยู่ไปไอ้
คนละ
ข้างหลักร้อยพุ่นตัวหนึ่ง
คนละหม้องอือ
อืมแต่เก้าปักหลักสิบอยู่
ขอแต่ตัววิ่งเอาเอาตัววิ่ง
เอา เอาตัวงวดนี้วิ่งบ่หลุดดอกเบิ่งแล้วผมว่าบ่หลุดดอก
เอาเอา เอาตัววิ่งบนล่างให้มันถืกคู่งวดนี่ก็ดีแล้วนะให้เขาเจ้าไปจับใส่กันเอาคันบ่คันจับคู่บ่ถูกก็ได้เพราะว่าเราจับคู่น้อยสุดเนาะ
อืม จับคู่หน่อยชุดแล้วโอกาสมันถูกยาก
อืม ค่ะแม่น
แต่งวดนี้ให้ บนสามชุดล่างสามชุด
บ่
ครับ
บนเอาตัววิ่งกับตัวเด่นก่อนเนาะ
ครับ
ตัววิ่งตัวเด่น
เอาเราตัววิ่งตัวเด่นก่อน
มาก็จับคู่ ค่ะ จับ ตัววิ่งบน บนวิ่ง
บนนั้นแปด แปดแปดกับสาม
วิ่งแปด กับสามค่ะ
ครับ อืมวงกลมไว้วิ่งเด่นๆคือแปดเลย
ค่ะ แปดนั่นบ่
ครับ
โอเคค่ะ
กะที่แรกว่าสิเอาไอ้สามตัวให้จักสี่ชุดมันสิหลายโพดบ่
สามตัวสามตัวบ่
สามตัวสี่ชุดหลายบ่
กระตัดเล่นเอาบ่บัดนี้
เออสิวงกลมให้ตัวเดียว
บ่หลายโอ้บ่หลายบ่หลายเที่ยถือตดใครอยู่ข้างนอกทำอัดคลิปอยู่
ถังเอาไว้เด้อถัง
เออไว้นั่นละเอาไว้นั่นละเดี๋ยวเอาไปส่งเพิ่นดอกมื้อเช้า
จริงๆว่าสองชุดก็พอแล้วล่ะ
สองชุดเอา
อืมสิให้สี่ชุดมันก็คือมันอันนั้นโพดมันติดเก้าว่าบ่เอาเก้านะข้างบนงวดนี้
อืม
มันติดเก้าก็ตัดออกสองชุดที่แรกมันสี่ชุดนั่นล่ะ
อุ้ยเอาเต็มโลดให้เขาเจ้าเรียกเอาดอกให้ไว้แนมเอาเอาตัวตัวตัว
อืม ไปไว้ไปแนมเนาะ
ตัวตัวที่ว่าสิตัดนั่น
เอากันเอาเอาสามตัวเลยบัดนี้คัน
เออเออสามตัวเอาตัวเด่นก่อนเอาตัวที่ว่าจะว่าง
อ่าเอาตัวเด่นก่อนศูนย์แปดสาม
อ่า ศูนย์แปดสาม
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ครับวงกลมตัวเดียวเลยเด่นๆคือศูนย์แปดสาม
อืมค่ะศูนย์แปดสาม
ครับ
ว่ามันตัวเด่นสิมานำกันเลยบ่
มันก็เด่นดึงกาบามานำกันดึงกาบาบ่ให้มันหลุดนั่นล่ะถ้าปักหลักสิบเลยแปดตัวเดียวปักหลักสิบบัดนี้
อืม ปักหลักสิบเด้อ
แปดเออหลักแปดหลักสิบหลักหน่วยสามเจ็ดเก้า
เดี๋ยวเขียนกันปักหลักสิบแปดตัวเดียว
แม่นหลักหน่วยสามเจ็ดเก้า
หลักหน่วยสามเจ็ดเก้า
ครับมีแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าสามหาง
แปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้าเอาตัวเก้า
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเลยนี่ตรงๆเลย
ตรงๆเนาะ
ครับ
อ๋อเอาตัวเก้าเนาะ
ครับวงวงแปดสามครับ
แต่ว่ามันเป็นตัว วงแปดสาม
ครับ
ค่ะ
ในกับแปดเจ็ดกับแปดเก้าก็เป็นตัวร่อง
ตัวเดียวกันอ๋อปักหลักสิบเอาให้มันถูกให้ได้เฮ่ติ
ครับ
มองมองเทียเพิ่นมักเนาะคันมันถูกงวดหน้าจัง
ครับคันผมมักคันผมฟันธงตัวเดียวเลยคือศูนย์แปดสามแล้วงวดนี้
คันมันถูกงวดหน้าจังทุ่มเนาะงวดนี้ลองๆเสิร์ฟๆค่ะ
ครับ
ล่างบ่บัดนี้
เอาข้างล่างข้างล่างบัดนี้
ค่ะ วิ่ง
ข้างล่างวิ่งหาก็เก้า
วิ่งห้ากับเก้าค่ะ
ครับวงกลมวงกลมเก้า
เก้า
ครับ
อืมค่ะ
มีสามตัวก็มีสามเก้าห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ด
สามเก้าห้าเก้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
โอ้มานำกันเลยตัวนี้สามเก้า
ครับ วง <coughs> วงกลมสามเก้าครับ
ฮะวงกลมสามเก้าบ่
ครับ
อืมแต่ว่าเนี่ยอาจอาจออกห้าเจ็ด
ตัวร่องตัวร่องก็ห้าเก้าก็ห้าเจ็ด
อาจออกห้าเจ็ดห้าเก้าก็ได้นะ
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นสามสามเก้า
ตัวเด่นตัวเด่นสามเก้าผมเฮ็ดไว้มันเด่นสามเก้านะงวดเนี่ยมันมันเหลือสามห้าสามห้าเหลือสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมาสองตัวเลขข้างล่างงวดนี้
อืม อ๋อ
มันสิแม่นบ่
ข้างล่างบ่สามห้าเจ็ดเก้าสาม
ครับนี่แหละ อืมสามห้าเจ็ดเก้าครับ
ห้าเจ็ด เก้าอ่ะ
ขาดสามห้าเจ็ดเก้าบ่ได้ข้างล่างอ่ะ
อืม
ผู้ใดสิซื้อหยังคู่ๆบ่ต้องไปซื้อเลย
บ่โอ้ขีกขีกแต่ว่าบ่มีหนึ่งบ่
บ่มีหนึ่ง
อืมเลขมาขีกขีกขีกเนาะข้างล่างเนาะ
อืมข้างล่างนี่มันขี้
เจ็ด
ๆเนี่ยข้างข้างบนก็มีเท่านั้นน่ะ
ห้า ห้าเก้าโทษซื้อเมื่อกี้นี่เขาเจ้าเอาเอาห้าเก้าแม่เจ๊แดงซื้อมาเผื่อว่าซั่นเด้
นะ อืม
อืมเมื่อวานก็ซื้อห้าเจ็ดไปหลายอยู่บนล่างท่อกันล่ะ
แต่กัน อืมแต่ไอ้นี่ไอ้นี่ของผมมันลางลางก็คือลางบนก็คือบนนะ
อืมค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องมาเอาบนลางคือบนก็คือบนลางก็คือลางเลยถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือเท่านั้นล่ะ
เนาะ เนาะ
มันไปซื้อหลายหลายแล้วมันเปลืองเงิน
บ่มีล่างออกบนบ่มีบนออกล่างแมันบ่
บ่บ่บ่มันคือมันสิออกก็สร้างหัวมันแหล้วเฮาก็คือเลยสูตรสูตรคำนวณเฮาเอาลางก็คือเอาลางเลยไปพัวบนไปใส่บนใส่ลางนั่นผิดมันก็ก็คือผิดนะ
อ๋อ เนาะ อืม
ถือก็คือถือไปโลดมันจังบ่พะวงมันเสียเงินหลาย
โอ้ยเสียหลายแล้วลงทุนหลายถึกมาก็ได้แต่ทุน
ลงทุนหลายมันเป็นหลายตัวโพดตัวสิไปกลับอีกตัวสิไปบนไปล่างอีกโอ้ย
ลงทุนอีกเท่าหนึ่งพุ่นแล้วเคย
ซั่นดอก หลายโพดของผมนี่บ่ต้องเอาตรงๆเลยนี่ปักหลักคืองวดนี้ปักหลักสิบเลยแปดอะข้างบนน่ะคันมักตัวใดก็เอาใส่เลยแต่ว่าผมใส่สามเจ็ดเก้าหลักหน่วยอ่ะแต่หลักสิบฟันแปดเลยงวดที่แล้วฟันเก้าอยู่มันบ่เอาหลายตัวไปเอาเก้าห้ามันไปออกเก้าแปด
อืม อืม อืมอันนี้แปด
ก็เลยบ่ไอ้นี่
แปดเก้าแปดสามแปดเจ็ดแปดเจ็ดอ๋อเลขก็งามอยู่ข้างล่างยิ่งงามถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนเนาะข้างล่างนะเลขก็เลขมันงามเนาะเลขเลขพวกนี้งามทุกงวดเนาะ
แม่นบ่
งามพุ่นงวดห้าเก้าห้าเจ็ดสามเก้านี่สามเก้าบ่ออกโดนแล้วเด้เนาะ
โลกโดนเนี่ยมันน่ามันเลขดังห้าเก้าห้าเจ็ดก็ว่ามันน่าสิออกสามเก้ามามากกว่า
โดนแล้ว บ่ อ๋อ
เพราะว่าเลขมันดัง เพราะว่าเลขเลขผมคันเฮ็ดแล้วมันเหลือสามห้าเจ็ดเก้ามาสองตัวนะ
แม่นแม่น อืม
หมู
เฮ้ย่
น้องอีกคนหนึ่งผัดว่าเจ็ดบ่มีคันเจ็ดบ่มีแล้วมันสิเหลือสามกับห้าไปยิ่งเก้าตัวเดียวมันมีสามห้าแล้วก็ห้าเก้าเอ้ยเก้าห้าเอ้ยห้าเก้านะแค่นั้นหนึ่ง
อืม
แต่ว่าคันให้ผมเด่นๆตัวเดียวผมมักคันผมมักอีหลีผมมักสามเก้าที่ข้างล่าง
บ่สามเก้าแม่นบ่
ครับ
สิบ่สามห้าสามเจ็ดบ่
บ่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 แม่น
บ่เป็นบ่เพราะว่ามาเก้าอ๋อ
มามามา
เอาสามมาใส่
เลขมันเป็นห้ากับเก้าผมว่าหวยอีกอันหนึ่งมันสามกับห้าอีกอันหนึ่งมันห้าอีกอันมันสองตัวมาตัวมันเป็นห้ากับเก้าอีกอันหนึ่งมันเป็นสามกับห้าไหม
อ๋อ อืมอืมอืมโอเค
ที่ที่จริงอ่ะมันส้นหาแต่หาบ่มามันหวยสวนมันออกสามเก้าเลยนะ
ค่ะครับ
แต่หามามันก็ได้มันได้หาหาสามเอ้ยหาเจ็ดหาเก้าหาสามผมก็ว่ามันบ่น่าสิแม่นนะหาสามเนี่ย
ค่ะโอเค
ก็ได้อยู่ดอกสามหาเจ็ดเก้านี่มันมามันมาสองตัว
อืมค่ะค่ะขอบคุณค่ะพ่อพร
ครับครับครับ
ตอนนี้อยู่ไสทุ่งนาบ่หรืออยู่ในบ้าน
อยู่ไฮ่อยู่ในบ้านบ่ได้ฮ้อน
ไร่ ป๊าดบ่ร้อนอยู่
ขนาดอยู่ไฮ่ก็ฮ้อนครับ
อืม
อยู่นาก็บ่ได้ไปอยู่แล้วออกไปแต่ยามมื้อเช้าออกไปล่ามงัวยามมื้อแลงก็จั่งไปเอางัวเข้าคอกแค่นั้น
บ่ อืมอยู่นำไร่ก็มีต้นไม้ก็เย็นกว่าในบ้านอยู่เดะ
เออเย็นกว่าอยู่ในบ้านอยู่
ในบ้าน
อยู่นี่มันก็สวนป่ายางคักๆแหล้วป่ายางต้นม่วงต้นไผ่เต็มอยู่
อ๋อ อยู่นำร่มแต่คันมีพัดลมมันสิเย็นอยู่เนาะ
อยู่ เอออยู่สวนไง พัดลมก็มีอยู่ไร่นี่ก็มีไฟมันมีไฟฟ้าอยู่
บ่ อ๋อ
มีพัดลมพัดหยังพัดลมก็ร้อนวืดๆพู้นแหล้วไปไปปลูกเปลอยู่สวนป่ายางพู้นแหล้ว
เนาะ อ๋อจั่งเย็นเนาะ
ยามร้อนคักๆเออเย็นเย็นกว่าพัดลมถ้าพัดลมพัดร้อนวืดๆเอา
อุ๊ยแม่นอยู่ป่ายางต้นไม้คุ้มเนาะ
เอาไปอยู่ไปป่ายางยังพออยู่กว่าอยู่
อากาศเย็น
อากาศมันยังไคกว่าไอ้นี่อยู่นะไคกว่าเปิดพัดลมอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะพ่อพรขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ครับครับครับมีส่ำนี้น่ะข้างล่างคันเน้นก็เน้นสามเก้าข้างบนก็ฟันธงก็เต็มๆเลยสามตัวก็แปดเอ้ยศูนย์ศูนย์แปดสาม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เน้นแปดสามแค่นั้นแหละ
ค่ะค่ะ
ตัวเต็งมันน่ะ
ค่ะ
ครับครับครับซื้อไว้นำแหน่
ขอบคุณค่ะ ค่ะพ่อพรค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกับทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดยาแคลเซียมกับยาสายตาเนาะค่ะสายตาก็กระปุกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทสั่งสองกระปุกส่งถึงที่เก็บเงินปลายทางเนาะสินค้าเฮาเก็บเงินปลายทางเบิดแล้วก็ ส่งด่วนให้ทางไปรษณีย์ทุกคนค่ะ สายตานะคะครีมนี่กับหมดโปรที่มืออื่นค่ะพรุ่งนี้หมดโปรแล้วนะคะรีบสั่งซื้อเร็วไวอยู่ในถุงตีฟองถุงตีฟองนี่ก็ อย่าทิ้งค่ะไว้ใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยถูเบิดเกลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยอุดหนุนแล้วก็ช่วยช่วยซื้อสินค้าจากเจ๊แดงเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี แล้วก็ แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาได้ผลมากมายค่ะคนที่ยางบ่ได้ปวดคอเพิ่นก็ยางได้เนาะกระดูกทับเส้นด้วยค่ะเนาะกินได้เลยค่ะแต่ว่าปวดเส้นปวดเอ็นอาจสิทุเลาเบาบาง แต่ว่าบ่บ่คือปวดกระดูกถ้าปวดกระดูกปวดเกานี่โอ้ยเกานี้ลดบวมแน่นอนค่ะรับประกันเลยเจ๊แดงรับประกันเลย กินสองเม็ดหลังอาหารเช้าค่ะสองเม็ดหลังอาหารเช้านะคะ นะ ทุกอย่างตัวนี้ก็กินสองเม็ดหลังอาหารเย็นก่อนนอนได้ หลังอาหาร ทั้งสองค่ะกินครั้งละสองเม็ดทั้งยาสายตาแล้วก็ยาแคลเซียมเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตัวเลขก็ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ